คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงคะแนน BIGBOT Point หนึ่ง คะแนน BIGBOT Point เท่ากับ หนึ่ง บาท เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ประโยชน์ที่ หนึ่ง คะแนน BIGBOT Point สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ ด้วยบริการ G-Card นี้ คุณสามารถเปลี่ยนคะแนนสะสมเป็นเงินเข้าบัตรได้ทันที แบบไม่มีค่าธรรมเนียม ซึ่งสามารถนำบัตร G-Card ใบนี้ไปใช้จ่ายกับร้านค้าชั้นนำที่รับสัญลักษณ์ Mastercard ได้ทั่วโลก ประโยชน์ที่ สอง ถอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคาร ด้วยฟังก์ชันการถอนเงินจากบริการ G-Card ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนเงินที่อยู่ในบัตร เป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ของคุณได้ทุกเมื่อ ประโยชน์ที่ สาม ใช้คะแนนเป็นส่วนลด คุณสามารถใช้คะแนน BIGBOT Point ซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าพันธมิตร Big Shop ได้ทุกร้านทั่วประเทศที่มีป้ายสัญลักษณ์ Big Shop ครับ และทุกครั้งที่คุณสแกนใช้จ่ายผ่าน BIGBOT Pay คุณจะได้รับคะแนน BIGBOT Point คืนทันที สองเปอร์เซ็นต์ ประโยชน์ที่ สี่ ใช้คะแนน BIGBOT Point เติมเงินโทรศัพท์มือถือได้ สะดวกรวดเร็วไม่มีค่าธรรมเนียมครับ ประโยชน์ที่ ห้า ใช้คะแนน BIGBOT Point จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟได้ หากคุณมีคะแนน BIGBOT Point เยอะ ก็เท่ากับบิลนี้จ่ายฟรี ประโยชน์ที่ หก BIGBOT Point สามารถโอนให้เพื่อนได้ คุณสามารถโอนคะแนน BIGBOT Point ให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวที่มี BIGBOT ด้วยกันได้ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับ ประโยชน์ที่ เจ็ด คะแนน BIGBOT Point สามารถใช้เป็นเครดิตในการใช้บริการ เอ ไอ ได้ครับ คุณสามารถใช้คะแนน BIGBOT Point เป็นเครดิตในการใช้บริการ เอ ไอ หรือนำคะแนนมาใช้เป็นส่วนลด หรือแลกซื้อ license BIGBOT แบบโปรเพื่อใช้งาน เอ ไอ แบบขั้นสุดจาก BIGBOT เอ ไอ ได้ครับ BIGBOT Point เป็นคะแนนที่มอบประสบการณ์และประโยชน์ให้กับผู้ใช้งานที่ครบครัน ทั้งบริการ เอ ไอ และ e-payment ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเหมาะสำหรับทุกคนครับ ใครที่สนใจใช้งาน BIGBOT เอ ไอ สามารถเพิ่มเพื่อน BIGBOT ใน ไลน์ ได้เลยนะครับ พิมพ์ แอท BIGBOT แล้วกดเพิ่มเพื่อน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ